สวัสดีครับ ผมวรจักษ์มีกิ่งนะครับงานขัดพื้นคอนกรีตเทปูนรถปั๊มทั่วประเทศไทยนะครับ ติดต่องานนะครับ 0906528282 ครับ 0906528282 0929735459 ครับ 0929735459 ครับ ครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกับกันอีกเช่นเคยนะครับ งานเทปูนครับ วันนี้เรามาทำงานที่ซอยนวลจันทร์56แยก5ครับ ในขณะที่เราเทปูนครับได้เกิด ฝนตกลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ตอนนี้สภาพหน้างานก็ นี่ครับดังเทกิโอในภาพนะครับ นี่นะครับฝนตกอย่างฝนตกแรงนะครับ วันนี้พายุเข้านะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูกันว่า วิธีการแก้ไข งานพื้นคอนกรีตที่เพิ่งเทปูนไปนะครับ แล้วเกิดฝนตก เราจะแก้ไขโดยวิธีไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันอีกทีนะครับผม นี่นะฮะ เป็นงานเทพื้นท็อปปิ้งนะ ความหนา 5-7 เซนนะครับ ใช้ปั๊มยิงนะครับ ครับ เดี๋ยวสักครู่เราก็จะมาดูทีนะครับว่า เราจะวิธีการแก้ไขจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้ฝนตกได้ ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ครับติดต่องานขัดพื้นเทปูนรถปั๊มและงานที่เกี่ยวข้องกับพื้นคอนกรีตนะครับ 0906528282 ครับ 0906528282 ครับ 0929735459 นะครับผม ครับ เดี๋ยวสักครู่เราก็กลับมาพบกันอีกทีนะครับผม ครับ สวัสดีครับ